สบายดีป้าลุง FC ทุกท่านเบิดหมู่ทุกคน บ่ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีป้าลุง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องแม่เก่าเราคิงคำป้าลุง มื้อนี้คิงคำกะสิไปเฮือนยายไฮ ไปเบิ่งยายไฮ เพิ่นมาบอกว่าเพิ่นมาบอก และเพิ่นมาเอาน้ำตาลเอากะทิเลยอยู่เฮือนคิงคำป้าลุง และเพิ่นบอกให้ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดข้าวสังขยาป้าลุง ไปเบิ่งป้าลุง ยายไฮเลยป้าลุง เพิ่นหยังน่ะ เพิ่นย่านหม้ออันนั้นบ่ โอ้ น้องที่วัดก็ตามไปป้าลุง ตามไปนำหลังยายไฮ ป้าลุง เฮือนยายไฮเนาะป้าลุง อันนี้ก็เฮือนยายไฮป้าลุงเด้ แบบว่าเฮือนเพิ่นก็ว่ารถซาเล้งเพิ่นป้าลุง กับรถถีบ รถถีบยายไฮป้าลุง เพิ่นยังขี่ดอกป้าลุงเอ้ย โอ้ รถซาเล้งก็ยังขี่บ่ได้ ซาเล้งตายป้าลุง ยายไฮป้าลุง โอ้
สวัสดีพี่น้อง
พี่วอน
ข้าวดำ
สวัสดีป้าลุง
เฮ็ดข้าวสังขยาป้าลุง บ่เฮิงดอกป้าลุง เดี๋ยวก็แล้ว หากันสุกป้าลุง
บัดนี้
ก็สิมาใส่กะทิ
อันนี้สิเอากะทิลง
แล้วก็น้ำตาล แล้วก็
มะพร้าวหดเทิง
มะพร้าวหดเทิง ก่อนเป็นตาแซ่บ กะแซ่บป้าลุง
เดี๋ยวนี้เอาน้ำตาลลงบาด
บักคำกับบ่มาซ้ำ
คำ คำทะเลตื่น โอ้โห ยายไฮใส่น้ำตาล ตาลทรายนำลงไป
น้ำตาลทราย
เอาหวานอยู่บ่เนาะ
บ่เอาหวานดอก
เออ เอากะทิลงไปบาดนี้
จัง
เอาหวานโลด เอาหวานโลดเนาะ เอาหวานโลดเนาะ
โอ้ คนแหละป้าลุง
น้ำตาล
ยายไฮคนแหละป้าลุง
ตำเห็ด ตำวานนี่ เฮ็ดสู่กินมื้อนี้
เออ ตำวานมื้อนี้ ตอนใดวะ ป้าลุงกำลังควันอยู่ป้าลุง กำลังหลีง่ายป้าลุง
มามาเร็วมามาแล้วมามาแล้วเพื่อนสบายดี
โอ้ป้าลุง
เอาน้ำตาลลงอีก
อ่ะ
เอาหวานหวานเอาหน้าคิงคำเป็นหวัด
โอ้ ป้า พาชิโบเป็นหวานนำบ่ โอ้ กำลังคนป้าลุงแซมตาแหลกก็คนแซมตาแหลกก็คน
อ้าว
มันก็หวาน
อย่างวะ
อยากอีบ่
กระซ้ำปักใหญ่
อยากอีบ่จีวร คิงคำ
อย่า
จะ
น้องคำทะเลตื่นบ่
น่ะ
ต้นกับหูมันทำไมว่าใส่จวน
แบบนี้ เอาตัวนี้โห้ยแบบนี้
ปลามะพร้าวค่ะ
เป็นตาแซ่บได้พี่น้องพวก เอาโห้ยหนามันตัวนี้
โห้ยหนาจังบ่
โอ้
เล็กเลยก็เฮ็ดคือพิซซ่าบ่พันเพียงบัดนี้
แบบนี้ไปขายขิงคำแล้วแบบนี้
บัดนี้ก็เอาอันนั้นมาปาดให้เป็นเพียงคือพิซซ่า บ่
นะเป็นตาแซ่บเนาะ
ปะลุง อือน้ำลายนำ
ไอ้อื่นน้ำลายเลย ขิงคำบ่อื่นน้ำลาย
จีวรก็นำแหละ อุ้ยน่ากินจังเลยน้ำ
อืนน้ำลายเหรอ
พิซซ่า
จีวรกับเด็กหญิงอืนน้ำลายเหรอ
หน้าตูดจุง
อยากอีบ่จีวรเนี่ย ฮะ
เบิ่งไว้
อยากเยอะ
เสียบ่
อยาก
เอา
กินได้แบบนี้
มาตักมา
โอ้ยตักให้เฮา
ขิงคำจะมากินอยู่เพื่อนแล้วเนาะ
กินอยู่นี่แหละ
อ้าวหรือเมื่อสู่แม่เจ๊กับเรากิน
จัง เดี๋ยวจังตักมาให้เรา
นี่ดิเอามากินอยู่เพื่อนเลยนี่
นี่แหละ
ให้เขาเอาให้
จวน
เอาหลายๆเด้อ
จวนอยู่เล่นกับบักค่ำแล้วจวน
เอาไปกินอยู่นี่แหละเอาก็มึงอ่ะเฮา แล้วก็จะไว้ให้แม่ เฮาถ่ายยายให้ตักให้พอแล้วจะกินบันได กูจะให้ไปลงตักให้เต็มถ้วยล้นถ้วย ยังบ่พอ
โอ้ย
ปักใหญ่
เป่าสักก่อนเด้อเฮา
ถ้วยกะ ถ้วยปักใหญ่ ว้าตักใจตักใจ
คือเมื่อได้บ่เนี่ย หึ
ได้อยู่
ขนาดที่เราขี่
บ่ได้ขี่ตีบแล้ว
ให้เบโคถือบาดนี่
จีวร
มาได้
จีวรมาส่งมา
จวนสิอยู่น้ำบักคำจวนสิเล่นน้ำบักคำเด้อ ขนาด
จะคืออะไรแกวะ
ไปกิน้
โอ ลุงนี่ยายไฮตักแล้วปะลุง
ไปให้คิงคำ
ส่วนถูไหล
โอ้
แม่นปะลุง
ไปให้คิงคำบาด
ตอนนี้กำลังเดินทางเมื่อหลังจากเพื่อนยายไฮกับเพื่อนเฮากับบ่ใกล้กันดอกปะลุง เป็นเฮือนยายไฮปะลุง แล้วก็ย่างไปก็สิแม่นเห็นที่คำเด็กกำลังเห็นปะลุง เห็นแล้วเห็นแล้วปะลุง โหยายไฮถือหายปะลุง
เฮ็ดแล้วก็ซื้อเมื่อบ่ได้
<laughs> เห็นบ่
ซื้อมาส่งคิงคำ
แม่
โอ้โห
ปะลุงตอนมา
เอามาเลยพี่น้องจ้า
ผู้
ว้าเป็นตาแสบสีมือยายไฮ
เกิบ
เขายังไงนี่คิงคำคิดแต่สับ
เขาสังขยา
ฮะ
เขาสังขยา
เขาสังขยา แขวหนนะหอมเอ้ย
ไปดีตาลูกหนักหนัก
หอมเอ้ย
ลุกลุก
เอ้ย สบายดีปะลุงเนาะ สบายดีปะลุงโอ้ยงามแท้อยากยุอีหล่าอยากยุ อยากบ่
ตัว
อยากน้ำเอื้อยยุ
อยาก
เปล่าดู
เกิบไป
อยากยุเอ้ย
มันขาด เกิบกูบ่เห็นมาขาดไป คือเกิบกับแม่
แมวกัน
มามามาซิมมาซิม
เกิด
เป็นไงกินคำ แซ่บเพิ่นว่าพี่น้อง
อะไรของฟ้าร้อง
ข้าวสังขยาสีมือยายให้ จวนนั่งข้างนั้นลูกหาเอื้อยพู มาเด้อพี่น้องถึงคำสโลแต่เช้าแหละ จวนซิมึงดูจี มาเด้อฮอม เอ้ยมาเด้อเอ้ย ข้าวสังขยา เอ้ยอยากยุ มันก็สิขึ้นเทิง อ่ะให้น้องขึ้นแน่ลูก
มากินสิมากินสิ
นี่มึง
นี่ตาเกิดมาใส่หน่อยนั่งลง
นั่งลงลูก
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงลูกหล่ะ
หาเกิดคนเด้อปลา
นั่งลงเอ้ยตกเด้อตกเด้อ
เอานั่งกิน
นั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่งนั่งลงแบบไหน
นั่งลงแบบเอื้อยไว้นั่ง
อยากกินอยากกิน
เออคิงป้อนน้องเป็นบ่ไม่ใช่หันหน้ามาดูล่ะใช่บ่ล่ะใช่บ่ เยี่ยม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 ดูเยี่ยม เยี่ยมเป็นยุเยี่ยมเป็นยุ เอาคิงป้อนน้องอีกนะลูก
บ่ถูก
อ่ะ
อ่ะ อ้าม
เจ็บบ่
คนขี้ละนี่มาแต่ดึกๆ แซ่บบ่ตบมือตบมือคันแซ่บนะตบมือตบมือคันแซ่บนะ ตบมือนะแม่ ตบมือนะแม่คันแซ่บนะตบมือ
เอาบ่ตบสะอุ้ย
โอ้แสดงว่าบ่แซ่บ ไอวอนสิกินบ่กระเอื้อยแล้วเด้อ ป้อนแน่ล่ะป้อนน้องแน่ อ่ะเอ้ยอ่ะอ้ำ
อิ่มอ่ะ
อิ่มแล้ว บ่ละอ่ะเด้ออ่ะดูบ่ละ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
อ่ะบ่ละ
เลือดก็มาแหละ
ฮะ
เลือดก็มา
เพื่อกันมากเลย
อ่ะกินลูก
น้ำปลา
เบิ่งเดี๋ยวไปถ่ายก่อน
นะแบ่งเอาถ้วยถ้วยถ้วยหน่อยนะลูก
ลอยมาไว้มาเบิ่งน้องไปถ่ายก่อน
แบ่ง
น้ำ
ของไอวอนลูกของไอวอน ของไอวอน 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 อะไรพี่น้องเอาเพิ่นอ้าเพิ่นว่าอ้าเพิ่นว่า <laughs> อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะกสิลาแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
อย่าลืมหากดไลค์กดแชร์ช่องแม่กะเรา กินคำเนี่ยเด้อป้าลุงไปแล้วป้าลุงสบายดีป้าลุง
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้องหอมเอ้ยแกว่าสบายดี ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
น้ำปลา